อ่าน้องครับแบบทดสอบจริงๆก็ต้องทำเองก่อนนะแต่ว่าเรารีบนิดหนึ่งนะครับ
ผมทำเองแล้ว
เอาแค่ปริซึมกับทรงกระบอกเนาะนะครับข้อแรกคือจงหาปริมาตรปริซึมสูตรปริมาตรปริซึมคือ
กว้างคูณยาวเอ้ย
เอ่อพื้นที่ฐานคูณสูงครับ
โอเค ปริมาตรปริซึม พื้นที่ฐาน
ฐานคูณสูง
สูง
คูณสูง อ่ะซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าฐานของเราเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมจริงไหม
ครับ
สูตรของมันก็เลยกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ
ฐาน
ฐานคูณสูงแต่ย้ำนะดูดีนะมีสองสูงใช่ไหม
สูง
ระวังใส่ผิดนะอ่ะพี่ขอใส่ตัวเลขที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเป็น
เอ่อฐานเป็น
เจ็ดทันไหมฐานก็คือตอนนี้เราสนใจตรงนี้นะสูงก็คือต้องตั้งฉากกับเจ็ดจริงไหมก็เป็น
เจ็ด หก
หก แล้วคูณกับ
สิบ
สูง
สิบสอง
ซึ่งสูงตัวเนี้ยมันเป็นสูงของอะไรปริซึมก็ต้องสิบ
สอง
สองแบบนี้นะอ่ะถูกป่ะ
เอ้ยมาทำไม
มามา
เออ
แล้วก็สองเนี่ยตัดกับหกตรงนี้ใช่ไหมได้สามที่เหลือคิดเลขใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด
นะครับ
เจ็ดคูณสามคูณสิบสองได้เท่าไหร่
คูณสิบสอง ได้สองห้าสอง
อ่าสองสองห้าสอง
สองห้าสองโอเค
เย
สองห้าสองหน่วยเป็น
ลูก
ลูกบาศก์
ลูกบาศก์
บาศก์
เมตร
เมตร
ลูกบาศก์เมตร
M กำลังสาม
หรือน้องจะเขียนว่า m กำลังสามก็ได้นะ
มีเขียน M สาม
คือแต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะบังคับให้น้องเขียนลูกบาศก์เต็ม เขียนกำลังให้ถูกนะลูกบาศก์อ่ะ
ครับ
เออก็ลำบากกันนิดหน่อย
นี่นี่หน่อย
ไม่แต่จริงๆเขาน่าจะอนุโลมนะเขียนรอบอจุดเมตรหรือ m กำลังสามมันก็มีค่าเท่ากันอ่ะจริงไหม
ใช่
ดักแล้วแหละ
เออพี่ว่าไม่ได้พี่ไม่ได้สั่งสอนให้น้องขี้เกียจนะ แต่เราก็เน้นว่า มันเป็นทางการนะน้องอย่างเช่นอย่างเช่นรอบอจุดเนี่ยมันเป็นตัวย่อจริงไหมซึ่งมันระบุอยู่ในภาษาไทยเลยจริงไหมเวลาเราเรียนอ่ะเขียนเขียนรอบอแล้วจุดอ่ะถูกป่ะเออมันเป็นคำทางการนะไม่ใช่ว่าเรามโนขึ้นมาเอง
ครูคณิตธรรมดาเขาก็ให้เขียนแบบ
อ่าโจทย์ข้อสองเนี่ยอ่านดีๆนะพี่ต้องการแค่พื้นที่ผิว
อ่า
ข้างถ้าพี่ต้องการหาแค่พื้นที่ผิวข้างสูตรหน่อย
ความยาวรอบฐานคูณสูง
โอเค
เย่
ถ้าพออ่านตีได้ยัง
อ่ะ พร้อมนะความ ยาว
รอบฐาน
รอบฐาน คูณ
สูง
สูงสองข้อนี้ถือว่าเราทบทวนสูตรเฉยๆนะ
ครับ
ความยาวรอบฐานตัวเนี้ยเฮ้ยดูออกแล้วใช่ไหมว่าอันไหนฐานอะดูออกแล้วเนาะอ่ะมีอะไรบ้างครับเก้าใช่ไหม
เก้าบวกห้าบวกสี่
เก้าบวก
เก้า
บวกสี่
แปด
บวกแปด
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
บวกห้าไอ้สี่สี่
สี่
สี่
อันนี้เก้าอันนี้ห้าตัวนี้เหลือสี่จริงไหม
ครับ
สี่
บวกสี่บวกห้าอันนี้บวก
สี่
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 อันนี้ก็สี่ถูกไหมเพราะอันนี้แปดอันนี้สี่ตรงนี้เป็น
สี่
สี
สี่อ่ะก็จะเป็นเก้าบวกแปดบวกสี่บวกสี่
่
สี่บวกสี่
บวกห้าบวกสี่ถูกไหม
ครับ
ครับ
แล้วคูณกับสูงสูงตัวเนี้ย
สิบ
สิบ
เราต้องการสูงของ
สิบเก้า
พื้นที่ผิวของปริซึมก็ต้องคูณสิบ
สิบ
สิบสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ
วัดกันที่บวกเล็บบวกลบเลขละอันนี้เท่าไหร่นะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่คูณสิบก็เป็นสามร้อย
สิบเก้า
สี่
สี่ สิบ
เย่
หน่วยเป็น
เว้
ลูกบะตารางหน่วย
ตาราง
ตารางหน่วย
หน่วย
มันไม่บอกอ่ะ
ถ้าถ้าเขาไม่บอกหน่วยก็เขียนหน่วย
อ๋อ
ถ้ามันบอกเมตรแล้วเขียนลูกบาศก์ไอตารางเมตรจริงไหมแต่ข้อนี้เขาไม่ได้บอกหน่วยก็เขียนตารางหน่วย อ่าน้องครับโจทย์ข้อต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ที่รูปแบบเฉพาะนะฮะ เขาบอกน้องว่ากล่องสี่เหลี่ยม
เหลี่ยม
เหลี่ยม
กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกล่องแบบปกติอ่ะคือกล่องแบบเนี้ย
ครับ เบี้ยว
แป๊บหนึ่ง
เบี้ยว
ไม่ไม่กล่องแบบปกติรู้จักกล่องแบบปกติเนาะกล่องกล่องแบบ ใส่ของปกติก็จะเป็นรูปประมาณนี้ถูกไหม
ครับ
แบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ ซึ่งเขาบอกมีกล่องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสูงเท่าไหร่นะ สูงสี่ยาว โทษทีครับสูงสี่กว้างสองยาวหกจริงไหม
หก
โอเคนะครับเอ้ยจริงๆเนี่ยพี่อยากจะบอกน้องนะพี่ขอเคลียร์ประเด็นหน่อย พี่อยากจะบอกน้องว่าถ้าเขาพูดถึงปริมาตร แล้วกล่องมันเป็นรูปเนี้ย เฉพาะใช้ได้เฉพาะรูปนี้นะรูปที่มันเป็นกล่องอ่ะเข้าใจรูปที่เป็นกล่องไหม สูตรมันจะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูง คือพี่พี่เข้าใจนะจริงๆสูตรมาจากพื้นฐานคูณสูงก็แหละเพราะมันเป็นปริซึมจริงไหมแต่ว่าพอเราเรียนลึกขึ้นน่ะเวลาน้องเจอโจทย์ที่มันเป็นกล่องแบบเนี้ยแล้วเราพูดถึงปริมาตรอ่ะกล่องแบบเนี้ยหาได้จาก หาปริมาตรได้จากกว้างคูณยาวคูณสูงจำไว้เลย นะครับ แล้วตอนนี้เขาบอกว่านำกล่องเล็กๆใช่ไหมซึ่งกว้างยาวสูงเท่ากันคือด้านเท่าไหร่ครับ สองเมตรใส่ เข้าไปในกล่องใหญ่ใช่ไหม
ครับ
คือเวลาน้องมีปริมาตรอันใหญ่ฟังนะฟังความพี่นะปริมาตรอันใหญ่ แล้วปริมาตรอันเล็ก แล้วก็ถามว่ากี่อันกี่กล่องอ่ะให้น้องเอาใหญ่หารเล็ก
ครับ
เนาะงั้นข้อนี้ให้น้องเอาใหญ่
กลายเป็นเย็ก
หารด้วยเล็กไม่เย็กดิไม่เย็กดิ พี่ไม่รู้จักพี่รู้จักแต่ยอย เย็กไม่รู้จักรู้จักยายบาฮือมาเริ่มเทิม
รู้จักแต่
จะสั้นใช่ไหม
อ่าฮะ
รู้จักแต่เก๊กอะเออ
ที่สัตว์เลย อ่าเฮ้ยพูดถึงอะไรเนี่ยมามามา เฮ้ยงงงงไหมเนี่ยตอนเนี้ยฟังพี่นะเราจะทำเอาใหญ่หารเล็กแบบนี้ก็ต่อเมื่อเขาพูดถึงปริมาตรอันใหญ่ กับปริมาตรอันเล็กแล้วก็ถามว่ากี่อัน โอเคปะ งั้นเราจะหาอันใหญ่ก็กว้างคูณยาวคูณสูงจริงไหมอันเล็กก็กว้างยาวสูงทันไหมอ่ะอันใหญ่ครับกว้างเป็น สองยาวเป็นหกสูงเป็นสี่ทันไหมอันเล็กก็คือกว้างยาวสูงเท่ากันคือสองเมตรจริงไหมก็สองคูณสองคูณสองแล้วก็ตัดเลยสอง สอง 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 สี่ตัดใช่ไหมได้หกถูกป่ะก็ตอบเลยว่าหกกล่องจบ
ออกกอง
แค่นี้แหละจบเลย ก็ตอบไปเลยว่าต้องมีกล่องเล็กกี่กล่องหกกล่องถึงจะบรรจุเข้าไปในกล่องใหญ่ได้เต็มพอดี
มีข้อ
เออแบบนี้เลย
โอ้ชิส
ได้แล้วก็หา
เอ้ยน้องคนนี้เนี่ยพี่ยังไม่เคยสอนแนวนี้นะแต่ว่าดูนิดนึงแล้วกันจริงก็ไม่ได้มีอะไรหรอกน้องครับคือสิ่งที่โจเขาให้มาเนี่ยบางทีเขาเขาถามแบบอ้อมๆข้อนี้นะเขาบอกว่ามีตู้ปลาเนี่ยใบหนึ่ง กว้างแปด ยาวสิบลึก สิบสองพี่ถามดิคำว่าลึกตรงนี้มันบ่งบอกถึงความสูงของตู้จริงไหม
ครับ
get get ใช่ไหม get get ไหมเวลาเราพูดถึงบ่อปลาคำว่าลึกก็ต้องลึกแบบแนวตั้งอ่ะ get ปะเหมือนเวลาเราพูดถึง
เตียง
สระว่ายน้ำนึกภาษาว่ายน้ำใช่ไหมเขาถามว่าลึกเท่าไหร่คำว่าลึกของสระว่ายน้ำคือแนวตั้งจริงป่ะ
ใช่ครับ
แสดงว่าลึกของเราคือสิบสองนี้
จากโค
เอ้ยบางคนมันไม่รู้จริงๆนะว่ามันใส่ตรงไหนอ่ะถูกไหม แล้วก็กว้างกับยาวก็ใส่นี้อันนี้กว้างแปดใช่ไหม ยาวสิบ โอเคตามนี้เลย เขาบอกว่าตอนพี่คิดว่าการที่เขาบอกปล่อยน้ำออกจากตู้อ่ะ แสดงว่าเดิมทีน้ำมันเต็มตู้จริงไหม แล้วมันปล่อยไปเท่าไหร่ครับ แสดงว่าสมมติว่าสมมติในเฉยนะว่าน้ำมันเต็มตู้จริงไหมแล้วนี่มันปล่อยไปสองร้อยสิบแสดงว่ามันหายไป ตัวนี้ คือส่วนที่หายไปถูกไหม ทันปะ ดังนั้นไอ้สองร้อยสี่สิบตรงเนี้ย ปริมาตรที่เราต้องคำนวณเนี่ยมันคือปริมาตรส่วนที่หายไปเก็ตไหมเพราะสองร้อยสิบมันคือน้ำที่ออกจากตู้แล้วพี่วาดรูปแล้วตรงเนี้ยคือส่วนเนี้ยคือส่วนที่น้ำออกจากตู้จริงไหมตรงเนี้ย งั้นเวลาเราคำนวณจริงๆอ่ะค่าที่ออกมามันจะเป็นน้ำที่หายไปนะ อ่ะขอสูตรปริมาตรหน่อยครับ
เอ่อ
กว้าง
กว้าง
ยาว
ยาวคูณ
ลึก
อืม
ก็ลึก
อืม
ก็กว้างยาวสูงอ่ะอันนี้กล่องไหมอันนี้กล่องไหม
อ๋อ
ก็กล่องไงพี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นกล่องเราใช้กว้างยาวสูงแต่สูงในสระน้ำเรามันคือความลึก อ่ะ พี่ถามไปดิไอแดงตัวเนี้ย กับไอตรงเนี้ยเท่ากันไหม
ไอ้แดงเป็นนักสู้
สิบกับแปดตัวเนี้ย ไอรถตรงที่พี่สีแดงที่พี่เขียนเนี้ย
เท่า
สิบกับแปดเท่ากันจริงไหม ถูกไหมครับงั้นแสดงว่ากว้างเป็นแปดยาวเป็น สิบลึกไม่รู้ ลึกไม่รู้จริงไหมเพราะลึกที่เราพูดถึงเพราะเราใช้สองร้อยสี่สิบจริงไหมสองร้อยสี่สิบคือตรงนี้ ดูนะดูนะสองร้อยสี่สิบคือน้ำที่หายไป นี่คือความลึกที่เรากำลังคำนวณถูกไหม
อ๋อได้สิบสอง
ทันไหมเอ่ยทันไหมทันไหมอ่ะพี่เอาศูนย์ต่อศูนย์เนาะแล้วก็แปดไปหารยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
สาม
แสดงว่าลึกเท่าไหร่ครับ
สาม
ลึกสามหน่วยเป็น
เซนติเมตร
เซนติเมตรเดี๋ยวนะเคลียร์คำว่าลึกสามไปหนึ่ง ตรงเนี้ยสามถูกไหม ลึกสามเซน โจก็ถามหาว่าอะไรนะ ถามว่าจะเหลือน้ำในบ่อลึกเท่าไหร่ใช่ไหม แสดงว่าจากสิบสองเนี่ยทั้งหมดคือลึกสิบสองจริงไหมหาไปแล้วเท่าไหร่ครับสามแสดงว่าเหลือ
เก้า
เก้าเซนจบ งั้นตอบเก้าเซน โจทย์แนวเนี้ยพี่ว่าออกข้อสอบแน่นอนนะ
โอเคครับ
ออกข้อสอบแน่นอน
ถ้าไม่
นะครับหืม
ถ้าไม่ออกอะ
ออกดีออกดีออกออกเชื่อพี่อะออกดี คือมันถ้ามันไม่ออกแบบนี้ก็ไม่รู้จะออกแบบไหนแล้วที่มันประยุกต์นิดนึงอะ
ไม่ออกด่ามึง
เอ้ยงงไหมเนี่ย
ไม่งง
ไม่งง
ชัวร์นะชัวร์นะ
ชัวร์
อ่ะ
ของจริงครับ
อ่ะเคลียร์ไหมข้อสี่ข้อสี่เคลียร์เนาะ
เรื่องโคตรง่าย
นะครับ คือเราจะต้องหาส่วนที่น้ำมันหายไปไอ้ส่วนที่แล้วเราก็คำนวณเอาปริมาตรตัวนี้ที่หายไปออกมาแต่รู้ความลึกก็คือความสูงที่หายไปตรงนี้จริงไหมแล้วก็ลบกับทั้งหมดถึงจะรู้ว่าน้ำที่เหลือสูงเท่าไหร่นะครับก็เหลือเก้าเซนคำตอบอยู่นี่นะอ่ะโอเคข้อที่ห้าข้อที่ห้าเขาว่าไงบ้าง
หน้าน้อง
ทรงกระบอกจริงไหม
ครับ
จริงๆอ่ะเรื่องนี้มันง่ายตรงไหนรู้ป่ะไม่ว่าจะเป็นปริซึมหรือทรงกระบอกสูตรมันทำไมสูตรมันเหมือนกันสูตรตั้งต้นเหมือนกันนะครับสูตรตั้งต้นเหมือนกันอ่ะพี่ว่าทรงกระบอกหน่อยทรงกระบอกเป็นอย่างนี้
เย่
เบี้ยว
ไม่เบี้ยวโอ้โหตรงเป๊ะขนาดนี้
เบี้ยวพี่
อ่ะโอ้โหไม่เบี้ยวโอ้ไม่เบี้ยวดิโอ้โหใช้เพนว่าแล้วยังเบี้ยวอีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอันอื่นไม่ได้ตรงแบบนี้ <laughs> เอาเก็บไว้ก่อน
ปกติไม่ตรง
อัน อันอื่นไม่ค่อยตรง
ไปคอลเลคชันให้ดูคอลเลคชัน
อ่ะทรงกระบอกอันหนึ่งอ่ะสูงเท่าไหร่ครับสิบนิ้วอ่านี่สิบนิ้วน้องเห็นไอ้เส้นรอบฐานไหมเส้นรอบฐานของทรงกระบอกต้องเป็นวงกลมมันคือสองพาย
อ่า
r จริงไหมเท่ากับสิบสี่พายทันเปล่าเขาบอกน้องว่าทรงกระบอกเนี้ยมีความยาวรอบฐานอยู่สิบสี่พายถูกไหมซึ่งความยาวรอบฐานก็คือวงกลมตัวนี้สูตรความยาวรอบฐานก็คือเส้นรอบวงใช่ไหมคือสองพาย r ก็มีค่าเท่ากับสิบสี่อะไรสิบสี่พายแล้วก็ตัดพายตัดพายถูกไหม
อืม
แล้วก็สองไปตัดกับสิบสี่ได้ r เป็นเจ็ดน้องจำไว้เลยนะเวลาเรียนเรื่องทรงกระบอกย้ำนะทรงกระบอกต้องมีรัศมีเพราะถ้าเกิดไม่มีรัศมีอ่ะคำนวณอะไรไม่ได้เลย
เจ็ด อืม
จริงไหม
อืม
เนี่ยนี่คือเหตุผลที่เขาให้ข้อมูลนี้มาครับความยาวรอบฐานเท่ากับสิบสี่พายคือเราคำนวณเพื่อหา r นั่นเองโอเคนะอ่ะโจทย์ก็ตามหาอะไรเอ่ยปริ
เอ้ย
อ่ะเอาปริมาตรก่อน
ปริมาตรและพื้นที่
พี่ขอสูตรปริมาตรหน่อย
เอ่อเป็น
พื้นที่ฐานคูณ
สู
สูง
สูงแต่พื้นที่ฐานเป็นวงกลมมันเลยกลายเป็นพาย
อ่า
r กำลังสอง h ทันไหม
อืม
พื้นที่ฐานวงกลมไงก็พาย r กำลังสองสูงก็คือ h โอเคไหมครับซึ่งโดยปกติแล้วพายมักจะเขียนเป็นยี่สิบสองส่วนอะไรส่วนเจ็ดคูณกับ r กำลังสองมี r ยัง
มีแล้ว
มีแล้วเพิ่งหามานี่ไงเจ็ดเห็นป่ะก็จะเป็นเจ็ดคูณอะไรเจ็ดคูณเจ็ดแล้วสูงเท่าไหร่สิบเนี่ยเขาบอกสูงสิบมาละก็เจ็ดตัดอะไรเจ็ดตัดเจ็ดก็เหลือยี่สิบสองคูณเจ็ดคูณสิบเอายี่สิบสองคูณเจ็ดก่อนนะ
เจ็ดคูณเจ็ด ยี่สิบสองคูณเจ็ดเดี๋ยว
ร้อยห้าสิบสี่คูณอีกสิบ
พันห้าสี่สิบ
หนึ่งพันห้าร้อย
พันห้าสี่สิบ
สี่สิบถูกไหมพันห้าร้อยสี่สิบหน่วยเป็น ปริมาตร
ลูกบาศก์
ลูกบาศก์นิ้ว
นิ้ว
ถูกไหม ลูกบาศก์นิ้ว เฮ้ยอย่าลืมนะหนึ่งฟุตมีสิบสองนิ้วนะ เขาก็จะเล่นน้องได้มากสุดแค่นี้แหละนะครับหนึ่งฟุตมีสิบสองนิ้วบางทีเขาอาจจะถามหน่วยเป็นนิ้วแต่เขาอาจจะให้เป็นฟุตมานะครับ
ถ้าหน่วยเป็นนิ้วแล้วให้เขาให้เป็นเซนนะครับ
โอ้ลำบากละมันมันข้ามมันข้ามมันข้ามกันมันคนละหน่วยงงไหม ฟุตกับนิ้วนี่หน่วยไทยถูกป่ะ
ถ้าเขาถามว่าหน่วย
แต่เซนมันคือหน่วยมาตรฐานมันข้ามมันยาก ยากยากมันไม่ใช่เรื่องการเปลี่ยนหน่วย
แล้วเรามาทำได้ไหม
ถ้าเขาถามแบบนี้มาแล้วให้ตอบเป็นฟุตอะพี่
ก็หารปกติคูณสิบสองใช่ไหมก็หารสิบสองแทน อ่ะน้องครับพื้นที่ผิวข้างย้ำว่าแค่ผิวอะไร เออดีนะคือการที่โจทย์ก็ถามหาแค่ผิวข้างเนี่ยมันง่าย อ่ะน้องครับผิวข้างคืออะไรนะพื้นที่ผิวข้างสูตรมันคือ
เออ เส้นรอบฐาน
เส้นรอบฐาน
เนี่ย
คูณอะไรครับ คูณสูงแล้วข้อนี้เนี่ยเขาโคตรใจดีน้องเห็นความยาวรอบฐานไหม เขาให้มาแล้วน้องไม่ต้องใส่สูตรนะเขาให้ความยาวรอบฐานมาแล้วคือสิบสี่อะไร สิบสี่พายคูณกับสูงคือ
เออ
สิบ
ร้อยสี่สิบ
อ่ะมันก็จะกลายเป็นสิบสี่คูณกับยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วคูณสิบนี้ถูกไหมเก้าเจ็ดตัดกับสิบสี่ได้สอง สองคูณยี่สิบสองได้ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่คูณสิบ
ร้อย
สี่ร้อยสี่สิบหน่วยเป็นตา รางนิ้ว จบ เฮ้ยอ่านโจทย์ดีๆนะพี่ย้ำอีกรอบนะถ้าเกิดโจทย์ก็บอกว่าพื้นที่ผิว
เออตอนซ่อมจีนแม่งติด
ถ้าโจทย์เขาพูดพื้นที่ผิวต้องมีกี่ฐานด้วยตอนนี้ บวกสองฐานด้วยจริงไหมแต่โจทย์เขาต้องการแค่ผิวอะไร
มาแล้ว
ผิวข้างถ้าผิวข้างก็หาแค่ผิวข้างไม่ต้องบวกสองฐานนะอ่านโจทย์ดีๆนะเดี๋ยวเพลิน
ครับ
เออพวกน้องชอบเพลินไง อ่าข้อหกเนี่ยเขาบอกว่าทรงกระบอกหนึ่งมีผิวข้างเจ็ดสิบพายใช่ไหม
อืม
คือพี่เคยบอกน้องแล้วว่าเวลาเขาให้ผิวข้างมาหรือปริมาตรมาคือเขาบังคับให้น้องใส่สูตรนั้นจริงปะ
อืม
เออไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคือเห็นแบบเนี้ยคือบังคับใส่สูตรแน่นอนอ่าขอสูตรพื้นที่ผิวข้างหน่อย
เออ
เส้นรอบ
เส้นรอบ
ฐานคูณสูงแต่ข้อนี้รอบฐานมันเป็น วงกลมมันก็เลยต้องใส่สูตรสอง พาย r
กำลังสอง
h
เอาเหรอ
เส้นรอบฐาน
อืม
อ๋อ
เส้นรอบฐานเส้นรอบฐานก็คือเส้นรอบวงวงกลมถูกไหมแล้วสองพาย r คูณสูงคือ h แล้วเขาบอกแล้วมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบพายถูกไหมแล้วก็พายตัดพายถูกไหม
เจ็ดสิบไป ได้สามห้า เอ้ยเอาสองสาม
อ่ะแล้วสองคูณกับรัศมีมีไหม
เออไม่มี
ไม่มี โอเคไหมติดไว้ก่อนสูงเท่าไหร่ครับเขาบอกสูงห้า เท่ากับเจ็ดสิบถูกไหม
อืม
สองคูณห้านี้เท่าไหร่
สิบ
สิบ สิบเนี่ยย้ายไปหารเจ็ดสิบอะแสดงว่า r เหลือเท่าไหร่ เหลือเจ็ดถูกไหม ซึ่งเจ็ดตัวเนี้ยหน่วยเป็นเซนติเมตรนะ
ครับ
แต่โจทย์ถามหาเส้นผ่าศูนย์ ก็แค่คูณอะไรครับ
คุณสอง
คูณสองใช่ไหมรัศมีคูณสองก็ได้เส้นผ่าศูนย์กลางก็ตอบเท่าไหร่ครับสิบสี่เซนจบ
เจ็ดสิบไงวะ
น้องครับข้อเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าถังน้ำทรงกระบอกเนี่ยถังหนึ่งสูงเท่าไหร่ครับ
สิบสอง
สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้วอันนี้อันนี้อันนี้สัญลักษณ์นิ้วนะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือเจ็ดนิ้วใช้ไม่ได้นะต้องเอาหารสองก่อน
หกยี่ห้าเอ้ยไม่ใช่สาม
เอ้ยไม่ไม่ไม่เขียนเจ็ดส่วนสองก็แหละ อย่าทำให้เป็นทศนิยมเพราะสุดท้ายแล้วเวลาคิดเลขอะทศนิยมมันคิดยากให้เขียนเป็นเจ็ดส่วนสองก็แหละเนาะ
วัน
โอเค แล้วเขาบอกว่าถ้าระดับน้ำอะต่ำกว่าปากถังแสดงว่าน้ำเต็มถังไหม
ไม่เต็ม
ไม่แสดงว่าน้ำเนี่ยเขาที่เขาเขาให้มาเนี่ยไม่เต็ม
อร่อยเลย
ว่าง
อ่ะ คำว่าต่ำ ต่ำกว่าปากถังสี่นิ้วคือ
อ๋อ
นี่คือปากถังใช่ไหมตรงเนี้ยตรงนี้คือปากถังถูกไหม
ใช่แล้ว
ต่ำกว่าสี่นิ้ว แสดงว่าตอนนี้จริงๆมีน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ
แปด
เออนิ้ว
แปด
ใช่ไหมมีน้ำแปดนิ้ว
แปด
เขาถามว่ามีน้ำอยู่เท่าไหร่ก็แสดงว่าเวลาคำนวณอ่ะใช้สิบสองไหม
ไม่ใช้
ต้องใช้อะไรใช้แปดนะ
แปด
ครับ
แล้วเวลาก็ถามถามว่ามีน้ำกี่ลูกบาศก์นิ้วแสดงว่าต้องใส่สูตรปริมาตรจริงไหม
จริง
อ่ะปริมาตรน้ำ
ปอดีมาก
อ๋อปริมาณ
เป็นทรงกระบอกใช่ไหม ทรงกระบอกก็พื้นที่ฐานคูณสูงก็เป็นพาย r กำลังสอง
R H
h ถูกเปล่า
R บวก
โอเคไหมอ่ะก็ใส่สูตรนะพายคือยี่สิบสองส่วน เจ็ดคูณกับ
เจ็ด
r กำลังสอง
เจ็ด
r ของเราคือเจ็ดส่วนสองใช่ไหม
อ่า
กำลังสองให้เขียนเป็นเจ็ดส่วนสองคูณเจ็ดส่วนสองนี้และคูณสูงสูงที่ใช้คือสิบสองหรือแปด
แปด
แปดนะเขาถามหาน้ำ
อ๋อ
ก็ต้องใช้ความสูงน้ำที่มีจริงไหม
อ่า
อ่ะก็ต้องคูณแปด
แปด ตัดไป
อ่ะก็ตัดอ้าวเจ็ดตัดเจ็ด
หนึ่ง
อ่าสองสองนี่สี่จริงไหม
อ่า
เอาสี่ตัดแปดตรงนี้ได้สอง
อ่า สี่สิบสี่
เราก็เหลือเอายี่สิบสองคูณเจ็ดคูณสองได้อะไร
สามร้อยแปด
สามร้อยแปด
สี่
อุ้ยเชี่ย
ปริมาตรก็คือลูกบาศก์อะไร
นิ้ว
ลูกบาศก์นิ้วอ่ะก็จบนะอันนี้เลย
ทำนะ เอ๊ะ
อ่ะข้อแปดเขาว่าไงบ้างกระบอกโซอ่ากระป๋องทรงกระบอกอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ก็กระป๋องไงทรงกระบอกก็ทรงกระบอก
น้ำอัดลม น้ำอัดลม
เขาบอกว่ามีปริมาตรเท่านี้ใช่ไหม คืออย่างที่บอกอะเวลาทำโจทย์นี้ไปเรื่อยๆจะเห็นว่าการที่เขาบอกปริมาตรมาเขาบังคับไม่ต้องใส่ปริมาตรจริงไหมก็ใส่สูตรปริมาตรก่อนปริมาตรเท่ากับ
แบ ตมึงเต็มละ
เออ
พื้นฐานคูณสูงก็คือพื้นฐานเป็นพาย
ไอ
r กำลังสองคูณสูงคือ
เฮ
h ถูกไหมนี่คือสูตรปริมาตรของทรงกระบอกถูกไหม
ครับ
แล้วเขาบอกแล้วว่าปริมาตรคือสี่ร้อยหกสิบสองถูกป่ะเท่ากับพายเขาบอกมาแล้วคือยี่สิบสองส่วน
สองพันเจ็ด
เจ็ดเขาให้อะไรไปอีกเขาให้เขาให้รัศมีมาไหมให้มาในรูปแบบของเส้นผ่านศูนย์กลางจริงไหม เราจะเปลี่ยนเส้นผ่านศูนย์กลางรัศมีคือเจ็ดส่วน
เออเจ็ดสอง
สองเซน มันก็จะเป็นเจ็ดส่วนสองคูณกับเจ็ดส่วนสองแน่นอนว่าพอเราใส่ใส่สูตรมาเสร็จปุ๊บมันจะเหลือตัวแปรหนึ่งที่ ยังไม่รู้ค่าจริงไหมซึ่งต้องไม่รู้นะ ถ้ารู้ข้อนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะหาอะไรแล้วจริงไหมมันต้องไม่รู้ตัวหนึ่งก็คือติด h ไว้ถูกป่ะ
ครับ
ที่เหลือก็ตัดเลขละ ก็เอาเจ็ดตัดเจ็ดเอาสองตัดกับยี่สิบสองได้สิบเอ็ดเฮ้ยย้ายตัวเลขให้พี่หน่อย
สองด้วยเหรอ
h จะเท่ากับเท่าไหร่
เออเฮ้ย
สี่หกสองอ่ะดูนะสิบเอ็ดตัวเนี้ยคูณอยู่ย้ายไปหารจริงไหมแล้วเจ็ดตัวเนี้ยคูณอยู่ย้ายไปฝั่งไปหารก็อยู่ข้างล่างพร้อมกับสิบเอ็ดจริงไหมแต่สองตัวเนี้ยหารอยู่ย้ายไปฝั่งเป็นคูณอ่ะทันพี่ไหมครับพี่ย้ายข้ามแบบนี้
โอ้
แล้ว
ไหน
ความน่ารักของข้อนี้คือ
ต้องตัด
สิบเอ็ดต้องตัดได้สิบเอ็ดตัดตัวนี้เท่าไหร่สิบเอ็ดตัดได้สี่สิบสี่จริงไหมทันไหมได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เหลือสองเป็นสี่สิบหกเอาสองที่เหลือไปคู่กับสองนี่ก็เป็นยี่สิบสองจริงไหมเอาสิบเอ็ดหารต่อก็ได้สองถูกปะหารในใจทันไหม
เออ
ครับ
เอาไม่ทันเหรอ
ทันทัน
<laughs> ทำหน้าเหมือนแบบเฮียหารเฮียอะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคเจ็ดอ่ะเจ็ดตัดสี่สิบสองได้ไหม
หก
หกแล้วก็เอาหกคูณสอง
สิบสอง
สิบสองอันนั้นก็ตอบว่าสูงเท่าไหร่ครับ
สิบสอง
อ่ะสูงสิบสอง สิบสองหน่วยอะไร
หน่วยตา
เซนติเมตร
ฮะอ๋อ
ถูกไหมอ่ะเซนติเมตรไงจบ
ตาตีอุ้ย
เย่
เย่เย่เย่พ่อเดียวจะได้กลับบ้าน
สิบสองเซนติเมตร
เย่เย่เย่
ทำไมมันเลิกไวจังวะ
อ่าข้อเก้าเนี่ยเขาบอกว่าต้องการทาสีหลังคาครึ่งทรงกระบอกนี้ซึ่งกว้างสิบสี่ยาวเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดเอ้ยยี่สิบ
ยาวยี่สิบ
ครับ
ถามว่าต้องทาสีคิดเป็นพื้นที่เท่าใดใช่ไหม
ครับ
คือในอนาคตมันอาจจะมีโจทย์แบบนี้แหละแล้วก็ถามว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เขาก็อาจจะบอกมาว่าตารางเมตรละกี่บาทแล้วก็หาพื้นที่มาก่อนจริงไหมแล้วค่อยคูณด้วยบาทอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีโจทย์แบบนี้ด้วย
อือฮึ
นะครับอ่าพี่อยากเคลียร์ประเด็นนี้นิดนึงน้องเห็นไอ้กว้างสิบสี่ไหมตรงเนี้ยสิบสี่
ครับ
จริงไหมแล้วยาวยี่สิบคือตรงเนี้ยยาวยี่สิบ
อือฮึน้ำลายติดคอ
ตายตาย
อ่าน้องครับพี่ถามเลยดิปกติเวลาเราใส่สูตรหาพื้นที่ผิวข้างเนี่ย
ครับ
มันจะต้องแบบครบวงจริงไหม
ครับ
แต่ตอนเนี้ยพร้อมนะเราต้องการหาพื้นที่ผิว
ของส่ง
มันจะเท่ากับผิวอะไรผิวข้าง
อยู่ข้างหารสอง
บวกกับสองฐานถูกไหม
ครับ
แต่ตอนที่น้องใส่สูตรผิวข้างเนี่ยสูตรของมันคือเส้นรอบฐานคูณสูงซึ่งตอนนี้ฐานของเรามันเป็นครึ่งวงกลมจริงไหม
ครับ
ให้เราคิดวงกลมก่อนให้คิดวงกลมปกติถ้าเป็นทรงกระบอกปกติเราหาผิวข้างไงสอง พาย อาร์ เอช สอง พาย อาร์ เอช เนี้ยได้ผิวข้างทั้งทั้งหมดจริงไหมแต่นี่มันแค่ครึ่งเดียวถูกปะครึ่งเดียวเราต้องหารอะไร
หารสอง
หารสอง
หารสามเอ้ย
สามข้อ
แล้วก็บวกกับอ่ะพี่เอาสองต่อสองนะพี่เอาสองต่อสองบวกกับสองฐานอ่าสองฐานตัวเนี้ยเราเห็นไหมว่านี่คือฐานนี่คือฐานจริงไหม
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าฐานสองอันรวมกันเป็นหนึ่งวงกลมแล้วเราต้องการหาพื้นที่วงกลมจริงไหมก็เป็นพายอะไรครับ
ไม่เอาสอง
พาย r กำลังสอง ทันไหมเอ่ย อ่ะ เริ่มใส่สูตรนะ พายคือยี่สิบสองส่วนอะไร
เจ็ด
ส่วนเจ็ดคูณกับ r เท่าไหร่ สังเกตไหมว่าตอนนี้กว้างคือสิบสี่อ่ะ เห็นกว้างสิบสี่ไหม แต่เวลาเราใช้เราใช้แค่รัศมีจริงไหม ถ้ารัศมีก็ต้องครึ่งหนึ่งของสิบสี่ถูกป่ะ งั้นแสดงว่า r ของเรามีค่าเป็นเจ็ด ทันไหมเอ่ย อ่ะ ทันนะ ได้เจ็ด ก็จะเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณกับเจ็ด แล้วคูณกับคำว่าสูงเนี้ยคือสูงของทรงกระบอกจริงไหม ก็คือความยาวทรงกระบอกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ แล้วบวกกับพายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณกับ r กำลังสอง r เป็น เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดทันไหมครับ อ่ะ ที่เหลือคิดเลย อ่ะ เอาเจ็ดตัดเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณยี่สิบได้ สี่ร้อยสี่สิบ บวกกับ อ่ะ เอาเจ็ดตัดเจ็ดต่อ ยี่สิบสองคูณเจ็ด ร้อยห้าสิบสี่ ถูกไหม ยี่สิบสองคูณเจ็ดไง แล้วจับบวกกันนะ บวกกันนะครับ
ห้าร้อยเก้าสิบสี่
ก็เป็น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยเป็นตารางเมตร โอเคนะครับ พี่คิดว่าถ้าเกิดต้องทำประมาณนี้ได้อะพี่คิดว่าไม่น่าห่วงเรื่องนี้ละนะ
กลับมาพอดี
ไอเนมเพิ่งมาไอ้เหี้ย
นะครับคิดว่าไม่น่าห่วงเรื่องนี้ละ
ไอ้เหี้ยไอไอเนมเพิ่งมา
เรียนจบแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ
ขึ้นจบไอ้เหี้ย
อ่ะ วันนี้เราก็ประมาณนี้
ขี้นานจังวะ
นะครับ เผื่อน้องหลายๆคนจะไป
ขี้ลืมถ่าย
ร่วมร่วมอะไรนะพิธีเปิดไฟคริสต์มาสใช่ไหม
มันก็แค่กดสวิตช์
อืม เอ้ยมันมีมันมีเล่นเพลงด้วยนี่ใช่ป่ะ
ไฟตรุษจีน
เออ สนุกนะ แบบเพราะมากเพราะมาก
Merry Christmas เหลือเวลา
โอเคนะครับ
ผมอยากไปนะพี่ตื่นมาครับกลับบ้านอ่ะ
อีกสองชั่วโมงอะพี่
พี่ไปไปด้วยกันไปด้วยกันเลย
อ่ะเจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
ไปด้วยกันเลย
Merry